โอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมา <coughs> รีวิว Vanguard นั่นแหละ หลังจากที่ไม่ได้รีวิว นานเลยนะ ก็ขอโทษด้วยละกันที่ไม่มีคลิปที่แบบว่าเปิด unbox ตัวกล่อง VGV-VCP01 ให้ดูกันนะครับ ก็คือเปิดมาแล้วแหละนะ ก็ของที่ได้ก็อยู่ในนี้ ก็คือวันนี้จะมารีวิวการจัด deck คางเงโร่ของผมนะ กับ บอกว่าที่เปิดได้1บล็อกกว่าๆเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่าผมมาเปิดมา1บล็อกใช่ไหมแล้วก็เปิดเล่นไปอีก นะฮะมาดูกันก่อน ข้างในก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เป็นรอยัลกับคางเงเนาะ คางเงโร่จะเหลือใบนี้อยู่2ใบนะ นี่อันนี้ก็คือที่ได้มาทั้งหมดนะฮะ นี่คือของคางเงทั้งหมดนะ ก็ ที่เหลือก็เหลือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ได้มาอีกก็จะมี Dragonic Waterfall 2 ใบนะ เป็น SVR ใบหนึ่งกับ VR ปกติใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่มีอีกก็จะเป็นใบนี้ 2 ใบ มี Berserk Dragon 2 ใบนะฮะ นี่ แล้วก็เป็น Bericosty Dragon นะครับ2 4 ใบนะ อุ้ยล่วง <laughs> ประมาณนี้ มี Dragonic Gaius นะครับ3ใบ นะฮะ <coughs> Lizard Soldier Laopia นะครับ4ใบ นะโอเค แล้วก็มี อุ้ย บินเลย มีแค่นี้ครับ แล้วก็ได้เป็นไวเวิร์นการ์ดบารี่นะฮะใบหนึ่ง นะครับ อ๋อจริงมีเออร์โมอีกใบหนึ่งนะ อยู่นี่ โอเค ของคางเงโร่ก็มีเท่านี้ นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่า อะไรใส่กี่ใบบ้างนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ย จะทำขึ้นเพื่อความ บันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ใครจะเอาไปเป็นแนวทางการจัดเด็ก ก็ได้นะ เพราะว่า อันเนี้ยก็ยังไม่ฟูลหรอก เพราะ มีแค่ CP อย่างเดียวนะฮะ ยัง BT ยังไม่ออก ก็ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะ งบมีแค่นี้ก็เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ โอเค มาดูกันเลย เกรด3จะมี Dragonic Waterfall นะครับ2ใบ แล้วก็ Dragonic Overlord 4 ใบนะฮะ นี่เลย 4 ใบ แล้วก็เป็น Cruel Dragon นะครับ 2 ใบ เกรด 3 ก็ใส่ 8 ใบนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ใส่ Berserk Dragon 2 ใบนะครับ นี่ เพราะมีแค่นี้นะ <laughs> บอกก่อนว่ามีแค่นี้จริงๆนะครับ สุ่มมาได้แค่นี้เนาะ ก็จะเป็น Berrycrosty Dragon 4 ใบนะครับ เอามา อันนี้ใส่มาแทนไอ้เกรด2ที่ไม่มี skill อ่ะ ยืนหมื่นไม่มี skill ใบนั้นนะ เอามาแทนนะฮะ Dragon Knight ในฮาเลม 3 ใบนะครับ 4 สิ อยู่นี่ใบหนึ่งโอเค <laughs> Dragon Knight ในฮาเลม 4 ใบนะครับ ก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว สาย retire กันแบบ จัดหนักเลยแหละ แล้วก็ Lizard Soldier Laopia 4 ใบนะ แล้วก็เป็น Dragonic Gaius 3 ใบ Dragon Monk Gojo 4 ใบนะฮะ อันนี้เอาไว้ boost นะ เพราะว่า skill เนี่ยคือเมื่อเรามี rear guard มากกว่าอีกฝ่ายจะบวก 3,000 นะครับ เอาไปเป็นตัว boost ได้ดีเลยนะ แล้วก็ร่างแปลงแห่งเกราะบาใส่4 ใบนะฮะ ก็จะดูว่าผมจะไม่ใส่ เกรด1ที่เป็น PG เลย เพราะว่า ผมจะรอ BT ออกแล้วก็จะซื้อ BT เพื่อจะเอา นี่ครับ เพื่อจะเอานี่ <laughs> Draw Trigger นะ Wyvern Guard Bali นะครับ โอเคตัว trigger ก็ TD ปกติเนาะ ก็ TD ปกติเลย ยกเว้นจะมี Wyvern Guard Bali เนี่ย เพิ่มมา1ใบนะฮะ แล้วก็ตัวเริ่มก็ ใช้เป็น Lizard Runner Andrew นะครับ แล้วก็กิฟต์เนี่ยผมจะใส่ 4 ใบนะฮะ ประมาณนี้ ก็เอาไปเป็น ใครดูชอบก็เอาไปเป็นแนวทางการจัดเด็กได้นะครับ ผมไม่หวงอยู่แล้วนะฮะ เป็นภาค V นี่ผมไม่หวงอยู่แล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยมี skill อะไรกันบ้างนะฮะ เริ่มที่ เจ้าตัวนี้เลย Dragonic Waterfall นะครับ skill ของมัน ก็จะเป็นเมื่อลงสนามนะฮะ อยู่ในช่อง van van อย่างเดียวนะ auto อยู่ในช่อง van เมื่อลงสนามนะครับ retire rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่ง1ใบนะฮะ แล้วก็ skill เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ soul blast การ์ดเกรด3นะฮะ จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับ พลังบวก 10,000 บวก1 cri นะแล้วคู่แข่งไม่สามารถ ใช้การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ลงช่องการ์ดได้นะ ความสามารถพิทักษ์คืออะไร ความสามารถพิทักษ์ก็คือ นี่ครับ ความสามารถพิทักษ์ก็คือ perfect guard นั่นเองนะฮะ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ บอกเผื่อคนที่เพิ่งเคยมาเล่นแล้วไม่รู้นะ ต่อไปเป็นใบนี้นะฮะ Cruel Dragon นะครับ skill call จากมือ นะฮะ ใน turn ของคุณที่ rear guard ของคู่แข่งถูก retire นะฮะ คุณสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้นะ แม้ว่าการ์ด vanguard ของคุณอาจจะเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าก็ตาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่แบบว่า ใช้ skill คู่กับพวกนี้ พวกการ์ด retire ได้อย่างดีเลยนะ ถ้ามีการ์ดมีอยู่บนมือ นะแล้วก็ skill auto จากช่อง rear guard นะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นำ unit นี้กลับขึ้นมือแล้วก็ soul charge 1นะครับ ถือว่าเป็นตัวปั๊ม soul ได้ดีนะฮะ ต่อไป Berserk Dragon นะฮะ skill ก็คือ van หรือ rear นะ เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบ ถ้า unit นี้อยู่บน vanguard จั่วการ์ด1ใบด้วยนะฮะ ต่อไป auto เฉพาะช่อง rear นะเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard ของ คุณมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่ง unit นี้ได้รับบวก 3,000 จนจบการต่อสู้นั้นนะครับ ก็เป็นแบบว่าตัวตีที่แบบ โอเคเลยนะ ตัวแบบ retire ตีได้โอเคเลยจริงๆนะ ต่อไปนี่ครับ Bellicosity Dragon นะฮะ ช่อง van หรือ rear guard นะฮะเป็น skill auto ก็คือ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ unit นี้จะได้รับ 5,000 จนจบ turn เลยนะครับ ก็คือถ้ามันยืนอยู่ช่อง van แล้วเราใช้คู่กับ skill บาร์หรือ ในฮาเลมเนี่ย ก็จะบวก 5,000 เป็นตี 15,000 เลยนะครับ โอเค ต่อไป Wizard Soldier ลาโอเปีย นะฮะ skill ก็อาจจะเหมือนกับ ภาคแรกภาคก่อนๆเลยนะฮะ ก็คือ เมื่อเห็น rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณเนี่ย unit นี้จะได้รับพลังเพิ่มอีก 5,000 เมื่ออยู่ในช่อง van หรือช่อง rear นะฮะ ก็คือเอาไปเป็นตัว boost แล้วก็ใช้ skill คู่กับตัว retire เนี่ยก็ boost แรงอยู่นะ ต่อไปเป็นใบสุดท้ายแล้วนะฮะ ใน deck ของผมนะ ก็จะเป็น Dragonic Gaius นั่นเอง นะครับ เมื่อ unit นี้ boost ให้เกรด 3 หรือสูงกว่า Counter Blast 1ใบนำ unit นี้เข้าสู่ soul unit ที่ถูก boost จะได้รับ1 Critical จนจบการต่อสู้นะฮะ แล้วก็ skill เมื่อเข้าสู่ soul นะ พลังที่เพิ่มขึ้นจาก การให้ unit นี้ boost ให้ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะหายไปนะครับ ก็น่าจะเป็นกฎ common เนาะ ไม่มีอะไร ก็หมดแล้วนะฮะสำหรับใน deck ผม ต่อมามาดูที่ ผมไม่ได้ใส่ไปบ้างนะครับ นะที่ผมไม่ได้ใส่เข้าไปก็จะมี 3 ใบนี้นะฮะ มาดู skill ของพวกเขากัน ใบแรกนะครับ เป็น Vortex Dragon นะฮะ skill ก็คือ skill Active 1 ครั้งต่อ turn นะครับ Counter Blast 2ใบ เลือก retire rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ ถ้า บน damage zone ของเรามีการ์ด 5 ใบ ทิ้งการ์ดบนมือ ของคุณเนี่ย ทุกใบนะฮะ และ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง นะ skill ที่ 2 auto van หรือ rear เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ unit นี้จะได้รับบวก 5,000 นะก็คือถ้าใช้ skill van บวกกับ skill ด้านล่างเนี่ย ก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ว่าใบนี้จะไม่มี gift ให้นะครับ ต่อไป เปลวเพลิงแห่งความหวังเอลโม skill con ในช่อง rear ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost unit นี้ได้รับพลังเพิ่ม 3,000 นะฮะ ต่อไปเป็น auto ในช่อง rear นะครับ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ retire unit นี้จั่วการ์ด1ใบ counter charge 1นั่นเอง ก็คือเป็นตัว counter charge นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าดีนะถ้าจะใส่ลงไป แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ดีเหมือนกันนะ <coughs> ก็ต้องดูแหละว่าจะเอาอะไรใส่ดี ต่อไปนะเป็น นี่เลย มังกรล่าสังหารสไตรเคนนะ con ช่อง van นะครับ unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้นะ ก็คือถ้าเรา ride เป็น unit นี้นะครับเราใน turn นั้นเราก็จะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะ skill auto นะฮะ เมื่อถูก ride ทับโดยเกรด3 counter blast 1ใบจั่วการ์ด1ใบ และถ้า vanguard เลือก vanguard ของเรา1ใบนะได้รับพลังบวก5,000บวก1 critical จนจบ turn นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบ ทำเกมได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคาเงโร่ใน บล็อกของ VCP01 นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ มีประมาณกี่แบบเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 แบบนะครับผม ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ <coughs> กดไลค์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ